สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาแนะนำพันไม้นะคะ ซึ่งเป็นพืชผักในท้องถิ่นของภาคอีสานและภาคเหนือของเรานะคะ และก็เป็นพืชศึกษาในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะคะ พืชที่ครูมาแนะนำวันนี้คือผักกระแยงนะคะ หรือผักขยงนะคะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ อย่างเช่น บางที่ก็เรียกผักกะออมนะคะลูก ผักกะออม อุบลก็เรียกกระแยงแดงนะคะ ภาคเหนือเรียกผักพานะคะ ครูเอาผักกระแยงมาแนะนำบอกเหตุผลไปแล้วหนึ่ง เป็นพืชในท้องถิ่นของภาคอีสานของเรานะคะ สอง เป็นพืชศึกษาในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะคะ วันนี้จุดประสงค์ของครูคือ จะมาสอนเรื่องการขยายพันธุ์ค่ะ โดยการปักชำ เราเลือกตัดกิ่งผักกระแยงมานะคะ อันนี้ครูจะชำสองวิธีวันนี้คือชำในทรายนะคะ ทรายใส่น้ำนะคะ ใส่ลงไปในในทรายทรายก่อสร้างนะคะลูก ทรายก่อสร้างบ้านเรือนนี่แหละนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะ อันนี้ครูใช้ขวดน้ำนะคะ หรือแก้วก็ได้ นี่คือใส่ในทรายนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่ง ตัดกิ่งที่แก่จัดนะคะลูก ตัดมาอย่างนี้เลย เสียบลงไปในน้ำค่ะ น้ำเฉยๆเนี่ยก็ได้นะคะ เสียบลงไปในน้ำนะคะ ขณะเดียวกันวิธีอ่าก่อนที่จะเสียบไปในน้ำ ถ้ามีใบลูกควรจะเด็ดใบมันออกหน่อยเพื่อไม่ให้มันมันเน่านะคะ เสียบลงไป ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะแตกรากใหม่นะคะ แตกรากใหม่แล้วก็เอามาปลูกใส่ในภาชนะในกระถางนะคะ เอาไว้ประกอบอาหาร สรรพคุณผักกระแยงมีมากมายนะ ครูชอบตัวหนึ่งเขาบอกว่าอะไรลูก ดับกลิ่นขี้เต่า แล้วความเชื่อทางภาคอีสานคือกินก่อนนอนจะไม่ไหลตายนะคะ กลิ่นเขาจะค่อนข้างฉุนบางคนไม่ชอบ แต่ประกอบอาหารจะช่วยดับกลิ่นคาว และข้อสำคัญผู้หญิงเรานะคะ เร่งการมีน้ำนมค่ะ วันนี้การขยายพันธุ์ผักกระแยงโดยวิธีการปักชำกิ่งนะคะ ง่ายไหมคะ เจอกันใหม่ในการปักชำเรื่องใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ